สวัสดีครับผมนายวิจันทราเลขที่สิบสามครับวันนี้จะมาอ่านวงจรนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ ไปยังขั้วที่สองครับแล้วผ่านจากขั้วที่สองไปยังขั้วที่ ขั้ว หนึ่ง บี ปลั๊กหนึ่งครับผ่านสายสายเส้นสีเทานะครับไปยังขั้ว เอ ดี สองครับ ผ่านสายสายเส้นสีเทาไปขั้วที่ห้า แล้วไปเข้าสวิตช์
บิด บิดสวิตช์ไปที่
บีแล้วบิดสวิตช์ไปที่ เอส ที สองครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำ
หนึ่งปลั๊ก
ผ่านปลั๊ก เอ ดี สี่ นะครับ แล้วก็มานี่ครับ ที่ขั้ว A ปลั๊กสิบสี่นะครับ
แล้วเขาก็แชร์
เอส ที ที เอส ดับเบิลยู นะครับ
ลง YouTube อะแล้วก็แชร์ลิงก์อะเข้าพาสเวิร์ด
แล้วก็มาที่ขั้วนี้นะครับ เอามาที่ขั้ว B ปลั๊กห้าสิบสองนะครับผ่าน ซี เอ หนึ่งนะครับผ่านสายเส้นสีส้มนะครับมาที่ขั้ว เอ เอ หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปขั้ว เอ ดี สี่ นะครับผ่านสายไฟเส้นสีส้มมาครับ แล้วก็ไปเข้าดีเลย์นะครับแล้วก็ไฟจาก เอ ซี ซี ครับผ่านขดลวดแล้วก็ลงกาวจะทำให้หน้า contact ติดกันนะครับ แล้วก็ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ อ๋อแล้วก็นี่นะครับ ขั้วที่ห้านะครับจะผ่านเส้นสี
ตังค์เหลืออยู่ห้าบาทเล่นที่อะไรได้เนี่ย
สีเหลืองไปที่ขั้ว เอ ดี สี่ นะครับผ่านสายไฟขั้ว
ห้าบาท
A เอ เอ หนึ่งขั้วสิบสามครับผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปที่
ที่ห้า
แล้วเข้าที่ สวิตช์คลัตช์นะครับผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปที่ขั้วที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปขั้วที่สองผ่านขดลวดขั้วที่หนึ่งแล้วผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำลงกาวครับ
ไฟจากแบตเตอรี่อะ
นี่ แล้วไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วผ่านไปขั้วห้านะครับแล้วก็ไปขั้วที่สายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับ ผ่านขั้ว เอ เอ หนึ่ง ปลั๊กห้านะครับ แล้วก็มาที่ขั้ว A ปลั๊กสี่สิบแปดของ เอส ที เอ ครับ อันนี้ก็คือระบบของเกียร์กระปุกนะครับต้องมาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับผ่านขั้วที่สองครับมาขั้วที่หนึ่ง บี ปลั๊กหนึ่งนะครับผ่านสายไฟเส้นสีเทามาขั้ว เอ ดี สองนะครับ ไฟเส้นสีเทาแล้วเข้าขั้วห้าของสวิตช์ครับ เอ เอ็ม สองครับแล้วก็เมื่อเปิดสวิตช์นะครับไฟจะเข้า เอ ที สองครับ ผ่าน ผ่านสายไฟเส้นสี ดำไปเลยครับ แล้วก็มาเข้าที่ขั้ว A ปลั๊กสิบสี่นะครับ แล้วก็
เหมือนเดิม
แล้วก็จะมาที่ขั้วห้าสิบสองนะครับ ของปลั๊ก B นะครับ ผ่านสายไฟ ผ่าน A C C A หนึ่งนะครับสายผ่านสายไฟสีส้มมา ไปนี่ อันนี้นะครับ A A หนึ่งแล้วก็ผ่าน A D สี่นะครับ ขึ้นลงไปครับ ผ่านที่ขั้ว D สามเก้าครับ แล้วก็ไป A A หนึ่งนะครับ นี่ครับสายผ่านเส้นสีเหลือง มาอันนี้ครับ A ยี่สิบสี่นะครับ
สายไฟ
แล้วก็ลงมาขั้วสองครับ ผ่านสายไฟเส้นสีเทานะครับ มายัง C A สองนะครับ แล้วก็มาที่
วิทโตโต้
สวิตช์เกียร์ออโต้นะครับ ขึ้นสายไฟเส้นสีขาวมา C A หนึ่งนะครับ แล้วก็มานี่ครับ นี่ครับ แล้วก็มายังขั้วที่หนึ่งนะครับ ผ่านขดลวด แล้วก็ผ่านขั้วที่หนึ่งเส้นสีขาวดำลงกาวครับ
อืมเหมือนเดิม
แล้วก็ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าที่ขั้วห้านะครับ แล้วก็ไปยังขั้ว แล้วก็ไปยังสายเส้นสีน้ำตาลนะครับ มาขั้วที่ว่า A A หนึ่งขั้วห้านะครับ แล้วก็มาขั้วนี้ครับ A สี่แปด S T นะครับ
เกียวโต้
แล้วก็นี่คือระบบของเกียร์ออโต้นะครับ ขอบคุณครับ